สวัสดีทุกคนนะคะ รายการ You'z Voice ค่ะ เพื่อนช่วยเพื่อน week ที่สิบค่ะ ประกวดร้องเพลงนะคะ บ้านคุณประหยัด Py7 Lifestyle ค่ะ
รวมกันเป็นหนึ่ง
วายหนึ่ง นะคะ พี่ประสิทธิ์อินทรีย์คนขายแรงงานค่ะ
ประสานดวงใจ
ก็
ที่อยู่ที่ไหน
ช่วยเชียร์ด้วยนะคะ
หัวใจเราดวงเดียวกัน
กดโหวตให้พี่ประสิทธิ์ด้วยนะคะ
แม้ตัวจะห่างอ้างว้างเดียวดาย
คนต่อมานะคะ
แต่จงรู้ไว้
วายสอง ค่ะ
พวกเราจะไม่ทิ้ง
ดีเจปื้มปริญญาค่ะ
กัน
น้องปื้มนะคะ
จับมือประสาน
ช่วยโหวตให้น้องปื้มกันด้วยนะคะ
เมื่อวานและวันนี้ขอให้คนดี
มาพบกับวายสาม
ผ่านไปให้ถึงฝั่งฟ้า
นะคะพี่กันกันนวัฒน์ไลฟ์สไตล์ค่ะ
จะช้าหรือ
ช่วยโหวตให้พี่กันด้วยนะคะ
เร็ว
วายสาม
มันไม่สำคัญหากใจเรานั้นมีกันและกันต่อไป
ค่ะ ต่อมาเป็นวายสี่ นะคะ เจนนี่ฮูค่ะ
หนึ่งพันคน
สาวสวยจากเวียดนามนะคะ
สี่พันชั่วโมงความกัน
ช่วยโหวตเป็นกำลังใจให้สาวสวยคนนี้ด้วยนะคะ
มีเธอมีฉัน
น่ารักมากๆค่ะ
มีกันตลอดไป
มาพบกับ วาย ห้า นะคะ โค้ชจินดาภาค่ะ ช่วยเชียร์แรงใจให้ วาย ห้า ด้วยนะคะ ต่อมาเป็น วาย หก นะคะ ลูกชายหล่าอีสานชาแนลค่ะ
รวมกันเป็น หนึ่ง
ช่วยเชียร์แรงใจให้ วาย หกด้วยนะคะ
ประสานดวงใจ ที่อยู่ที่ไหน
ต่อมาเป็นวาย
หัวใจเราดวงเดียวกัน
เจ็ด นะคะ ตุ๊กนะจ๊ะชาแนลัค่ะ
แม้ต วจะห่าง
ช่วยเชียร์แรงใจให้วาย เจ็ดด้วยนะคะ
อ้างว้างเดียวดา ยแต่จงรู้ไว้
คนสุดท้ายนะคะวายแปดค่ะ
พวกเราจะไม่ทิ้งกัน
ลุงสะพ้ย
จับมือประสาน
รัสเซียนะคะ ช่วยเชียร์แรงใจให้
เมื่อวานและวัน
ลุงสะพ้ยรัสเซียด้วยนะคะ
นี้ ขอให้คนดีผ่านไปให้ถึงฝั่ง
มาพบกับนักร้องรับเชิญนะคะพี่ต้นไม้ค่ะนักร้องห้าจี
ฟ้า จะช้าหรือ
นะคะ
มันไม่สำคัญ
นักร้องรับเชิญท่านต่อไปนะคะ
หากใจเรานั้น
พี่ไมเลิฟค่ะ
มีกันตลอดไป
นักร้อง รับเชิญท่านต่อไปนะคะ
พันคน
V Channel ค่ะ
สี่พันชั่วโมงความ
นักร้องรับเชิญท่านต่อไปค่ะ น้องเต้ยนะคะ
สักวันต้องมาถึง
นักร้องรับเชิญท่านต่อไปค่ะ โค้ชซีนะคะ
YouTube Partner
นักร้องรับเชิญท่านต่อไปค่ะ
YouTube
น้องปุ๋ยนะคะ
ไว้
สรุปแชมป์ปีที่แล้วนะคะ สาวศรีสะเกษอินฟินแลนด์ค่ะ แชมป์ปีนี้นะคะ เดือนมกราโค้ชซีค่ะ แล้วก็แชมป์เดือนกุมภานะคะ พี่ไมเลิฟค่ะ ขอบคุณประธานชมรมพี่อาเปียกด้วยนะคะ ที่ได้จัด You'z Voice ในช่องนี้นะคะ ขอบคุณทุกแรงใจแรงเชียร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
กันตลอดไป
และขอบคุณพิธีกรสาวสวยของเรานะคะ ทิพย์นางฟ้าขี้เล่นค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นพิธีกรในช่องนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยู่ทั่ว